เราเลยต้องอ่อนหวานหวานแล้วมันไม่ดีต้องอ่อนหวานอ้วนแล้วมันไม่เข้าที่เธออยากให้ชีวิตนี้ดี เป็นคนสุขภาพดีก็ต้องไม่กินหวาน
ทุกๆเช้าผู้คนจะรวมกันที่นี่ ชา กาแฟ เป็นเครื่องดื่มที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตของคนใต้ ส่วนใหญ่กินหวานจัด บวกกับการบริโภคที่ผิดหลักโภชนาการ ทำให้ชาวบ้านตำบลบางโกระ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานีจำนวนไม่น้อย ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง
ความดันเป็นเบาหวานเป็นหัวใจเป็นไขมันเป็นออบยัง มันเต็มอยู่ร้อนโกท่าเดียวตอนนี้
เมื่อก่อนไขมันสามร้อยเจ้าหน้าที่เขาก็บอก แต่แล้วแต่เขาจะทำตัวยังไงเขาอดไม่ได้กะทิอดไม่ได้เขาบอก แต่เราก็ต้องอยู่ที่ตัวเรา
ครั้งแรกก็ป้านี่ค่อนข้างจะหวานกินแต่ก่อนนี้ของหวานเนี่ยป้าก็ชอบกินกาแฟ เดี๋ยวนี้ก็ พอมีความรู้ก็ป้าก็เลิกเลยกาแฟ กินน้ำใส่ ใบเตยหอมใส่ชาลดลงสามกิโลค่ะรู้สึกดีขึ้นไม่ปวดเข่าแต่ก่อนนี้ปวดเข่า
ปัญหาเรื่องสุขภาพของชาวบ้านในตำบลบางโกระนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอ ด้วยกลุ่มโรคเรื้อรังก็จะมีเบาหวาน อันดับหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นความดันโลหิตสูง สืบเนื่องมาจากอาหารการกิน แล้วก็พฤติกรรมบริโภคของของชาวบ้าน เขาชอบหวานมาก รสชาติอาหารก็จะ มันแกงกะทิ น้ำบูดู เค็ม
เวทีน้ำชาสัญจรผู้นำหลักเกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และกระตุ้นเตือนแกนนำชุมชนให้เห็นถึงปัญหาต่างๆในบ้านของตัวเองโดยสัญจรไปตามหมู่บ้านต่างๆของตำบลบางโกระ วันนี้รวมพลกันที่หมู่หนึ่งชุมชนบางโกระ
ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนได้มากินน้ำชาสัญจรในวันนี้นะครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่มีปัญหาสุขภาพเนื่องจากการบริโภคที่ผิดหลัก เวทีประชุมจึงเป็นพื้นที่ในการบอกเล่าเรื่องราวให้ความรู้และต่อยอดขยายผลสู่ชาวบ้านเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคให้ถูกหลักอนามัย
ห สีและก็หมู่ห้า
ในชุมชนก็เป็นการเริ่มเข้ามาที่รพสตบางโกระเป็นการอยากทำว่าชุมชนอ่อนหวานสร้างสุขคนบางโกระสุขภาพดีโดยเราเข้ามาในชุมชนโดยผ่านเวทีน้ำชาสัญจร ซึ่งเป็นการพูดคุยของหลายหน่วยงาน เราหยิบเรื่องอ่อนหวานเข้ามาคุยเพื่อสร้างสุขภาพทำงานบูรณาการร่วมกับงานสาธารณสุขอื่นๆ และก็งานทันตะของเราด้วย
กาแฟซองบางคนกินสามซองสี่ซองก็เท่ากับได้น้ำตาลไปแล้วหก หกหกช้อน แปดช้อน
ค่ะเราทำ focus group ในกลุ่มในกลุ่มประชาชนทั่วไปก่อนว่าพฤติกรรมการไม่กินหวานของคนในตำบลบางโกะนี่เป็นอย่างไร แล้วก็หลังจากเราทำ focus group มาได้เนี่ยเราก็เอาผลจากตรงนั้นนะคะมาคืนข้อมูลให้เขาในเวทีน้ำชาสัญจร ก็ให้ทุกคนในเวทีรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของของเรา แล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันแก้ไขอะค่ะเน้นที่ตัวกำนันแล้วกำนันเขาจะไปประชุมทีมลูกบ้านของเขาก็จะมีผู้ใหญ่มีผรสมีอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นตัวอย่าง
หลังจากรับข้อมูล แกนนำชุมชนจะนำไปขับเคลื่อนเป็นนโยบายสาธารณะที่ชาวบ้านรับรู้ร่วมกัน
จัดประชาชนมาให้ความรู้เกี่ยวกับการกินหวาน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงในการรับประทาน แล้วก็จะมีการส่วนของการออกกำลังกาย แล้วก็จะมีรณรงค์แจกจ่ายแผ่นพับอะไรเกี่ยวกับโรคเบาหวาน
รณรงค์เรื่องโภชนาการก็เรื่องงดหวานมันเค็ม แล้วก็ออกกำลังกาย ลดพุงไปคุยตามบ้านคุยแบบรวมๆหลายๆคนแล้วก็อยากกินหวาน อยากกินเค็ม อยากกินมัน
มันอยู่ที่ครัวเรือน ถ้าครัวเรือนไหนรักษาสุขภาพตัวเองก็ได้ดี บางคนเขารับนโยบายแต่เขาไม่ได้ทำตัว ยกตัวอย่างของผมเนี่ยผมก็ต้องออกกำลังกาย ต้องลดอาหารที่หวานมันเค็ม ถ้าเราเอาชนะตัวเราได้ เราก็ชนะโรคได้ เมื่อก่อนนี่ผมพุงเยอะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่ว่าลดไปห้ากิโล
ก็ดูแล้วก็ลดลงหน่อย แต่จะให้เขาลดปุ๊บตามที่เราต้องการทุกอย่างมันคงจะยากนะคะ คงต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ กับที่ว่ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
การขอความร่วมมือจากร้านน้ำชาชุมชนให้ลดปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มทุกชนิด เป็นเรื่องหนึ่งที่แม่ค้าสามารถทำได้
ขายได้สักสักสองสามเดือนได้ถึงเขาบอกว่าเออให้ลดว่านายก็สักนิดนึง ก็เลยลดมาเด็กๆชวนหมากไม่ก่อนหมากินกันตรงนี้ คุณยายเป็นคนมีอายุเป็น ไม่หวานเท่าไหร่ค่ะอ่อนหวานอ่อนหวานก็กลัวเป็นบัวหวานไงเมคาก็เป็นกินตุกสิ่งที่ฟังนะ
นอกจากสุขภาพของคนในชุมชนจะดีขึ้น การลดน้ำตาลยังช่วยลดต้นทุนอีกด้วย
ดีมากประหยัดนมปกติกาแฟไม่แจกใช้ตานั่นนะเพราะว่าใช้เต็มจอนมาเป็นเต็มจอนพูนเลยจากแต่เล็กน้ำตาลโลนึง ต่อหนึ่งวัน ตอนนี้โลนึงต่อสองวัน
เวทีน้ำชาสัญจรแกนนำชุมชน เป็นพื้นที่กระตุ้นเตือนให้แกนนำและชาวบ้านใส่ใจสุขภาพ บริโภคอาหารหวาน มัน เค็ม ในปริมาณที่จำกัด
แต่เดิมเนี่ยทุกคนจะกินน้ำชากันแบบมีขนาดกาแฟซองนะคะเขาต้องเพิ่มน้ำตาลอีกณปัจจุบันนี้ก็คือกาแฟซองก็หนึ่งซองก็หนึ่งคนแล้วก็จะกินน้ำตามเข้าไปอยู่นะคะก็เอาประเด็นตรงนี้ค่ะเป็นประเด็นหลักว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นพฤติกรรมเขากินต่อๆกันมาแต่เราควรจะได้รับการแก้ไขได้ ด้วยการให้ความรู้
นอกจากเวทีน้ำชาสัญจรซึ่งหวังผลให้เกิดกับผู้ใหญ่ในชุมชนแล้ว คณะทำงานโครงการชุมชนอ่อนหวานสร้างสุข คนบางโกระสุขภาพดี ยังรณรงค์เพิ่มเติมในศูนย์เด็ก โดยงดการจำหน่ายลูกอม ขนมซอง และน้ำอัดลม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะเราเริ่มกิจกรรมโครงการเด็กใต้ไม่กินหวานร่วมกับคณะของมอค่ะเราก็เอาโครงการนี้มาสู่ศูนย์เด็กโดยเชิญครูศูนย์เด็กนี้เข้าไปร่วมประชุมกับเรา แล้วก็หลังจากนั้นก็มาร่วมกิจกรรมด้วยการมาทำกิจกรรมมาตรวจสุขภาพฟันที่ศูนย์เด็กเด็กเนี่ยต้องไม่ไม่ไม่กินนมขวดที่ที่ศูนย์แล้วก็ไม่กินขนมกรุบกรอบที่นี่ก็เป็นเป็นกติกาที่ตกลงที่ทางคุณครูเริ่มกับ ผู้ปกครองเขาตกลงร่วมกัน
ในศูนย์เด็กเล็กมีการถ่ายทอดความรู้ผ่านผู้ดูแลเด็ก ส่วนเด็กๆได้ฟังนิทานความรู้
คุณปองแปรงฟันพร้อมกับร้องเพลง
ส่วนใหญ่ก็ในด้านการกินของน้องนี่แหละค่ะ แบบเหมือนบางทีเวลาเขามาอบรมที่ศูนย์ใช่ไหมจะมีการรักษาฟัน มีวิธีการกินอะไรแบบนี้ค่ะ การเป็นอยู่ของน้องแล้วก็ฟันของน้องแล้วก็ขนมการกินอะไรแบบนี้แล้วก็อาหารอะไรแบบนี้ค่ะ ให้สะอาดอะไรแบบนี้ค่ะ ของไหนที่เขาชอบก็จะซื้อให้กินบ่อย ถ้าเป็นผลไม้นะคะ แต่ถ้าขนมของที่ทางอนามัยเขาห้ามก็จะไม่ค่อยให้กินค่ะ ก็ไม่ค่อยให้กินของที่มีผงชูรสมีอะไรแบบนี้ค่ะ
ในศูนย์เด็กสามารถควบคุมอาหารและเครื่องดื่มให้กับเด็กได้ไม่ยาก โดยเน้นให้ถูกหลักโภชนาการ
วันนี้ข้าวหมกไก่ทอด แล้วก็ น้ำซุปไก่ แล้วก็ผลไม้ฝรั่ง เด็กจะชอบนี่ ส่วนมากแกจะกินผลไม้ แตงโมอะไรนี่ชอบ ผักนี่ก็จะแตงกวานี่ชอบมั้ง น้ำตาลก็ลงนรงเหมือนกัน จะใช้น้อยที่สุด ของเราใช้น้ำตาลแค่ช้อนเดียว และเมื่อก่อนนี้เด็กก็แกแกจะชอบหวานตอนนี้ก็ลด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 มาตรงนี้ก็จะไม่ จะไม่ใช้ก็ก็ไม่เป็นไร ทานปกติทานเยอะ พอกินเสร็จแกก็จะแปรงฟันเลย
อ่อนหวานอ้วนแล้วมันไม่เข้าที่เธออยากให้ชีวิตนี้ดี เป็นคนสุขภาพดีก็ต้องไม่กินหวาน
อยากจะทำให้มันแบบยั่งยืนนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่คิดไว้ที่อยากจะทำก็คืออยากจะทำในโรงเรียนตาดิกา ก็คือโรงเรียนสอนศาสนาให้ให้รู้สึกว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของว-วิถีชีวิตของเขา เพราะคนที่นี่ในช่วงเดือนรอมฎอนนี่เดือนถือศีลอดเขาจะกินหวานกันเยอะมาก ก็อยากจะขยายไปให้ที่อื่นได้ร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
อ้วนแล้วมันไม่เข้าที่เธออยากให้ชีวิตนี้ดี เป็นคนสุขภาพดีก็ต้องไม่กินหวาน เราเลยต้องอ่อนหวานหวานแล้วมันไม่ดีต้องอ่อนหวานอ้วนแล้วมันไม่เข้าที่เธออยากให้ชีวิตนี้ดี เป็นคนสุขภาพดีก็ต้องไม่กินหวาน